ยังมีอะไรอยู่ครับถึงยังไม่เปิดเรียน
ก็บางทีก็มันยังมีกลิ่นอยู่ครับลอยยิ่งเมื่อวานฝนตก
อืม
พอฝนหยุดเท่านั้นนะควันก็ลอยมาเหมือนหมอกเลยครับ
คือลมเปลี่ยนทิศกลิ่นก็มา
ใช่ตอนช่วงเย็นครับ
กลิ่นเป็นลักษณะไงแสบจมูก
เป็นเหมือน ใช่ครับแสบจมูกกลิ่น
อืม
เหมือนแบบ เผา เผาสังกะสีเผาเหล็กอะไรเงี้ยครับ
อืม
เด็กยังนึกว่าไฟไหม้เลย
ครับ
<laughs> เดินหาอ้าวไม่ใช่ลอยมาตามลมมา
ก็เลยผอ.ก็เลยต้องประกาศปิดโรงเรียน
ก็ดูแล้วว่ายัง
ยังไม่ปลอดภัย
ไม่น่าปลอดภัย
ก็เลยต้องปิดก่อน
ก็เลย
น้ำเป็นไงครับน้ำโรงเรียนใช้อะไร
น้ำโรงเรียนก็สูบบาดาลนะครับ
ก็ยัง
ก็ดูแล้วยังไม่ดีไม่ปลอดภัยครับ
ไม่ปลอดภัยสำหรับเด็ก ครับ
เดี๋ยวบางคนอาจจะผิวหนังไม่เหมือนกันเนาะ คนก็จะแพ้ง่าย สัมผัสแล้วมันอาจจะเกิดผื่นคันหรือว่าอะไรตามมาอาจจะหลายเรื่องครับ
อืม